เมื่อพูดถึงเมืองซาปาหลายคนคงนึกถึงนาขั้นบันได สีทองทะเลหมอกสีขาวหรืออากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี แต่มีช่วงเวลาหนึ่ง ที่ทำให้หัวใจนักท่องเที่ยวทุกคนต้องหลงใหลนั่นก็คือยามเย็นพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าบนยอด แฟนซีปังยอดเขาสูงที่สุดของอินโดจีน บนความสูงกว่า 3,100 เมตรท่ามกลางหมู่เมฆที่ลอยต่ำพระพุทธรูปเจ้าแม่กวนอิมสูงใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางขุนเขาเมื่อแสงสุดท้ายของวันค่อยย่อยลับหายไปท้องฟ้าถูกแต่งแต้มด้วยสีทองสีส้มและม่วงอ่อนสะท้อนลงบนองค์พระพุทธรูปกลายเป็นภาพที่ศักดิ์สิทธิ์และงดงามราวแดนสวรรค์ เสียงระฆังวัดดังกังวานท่ามกลางความเงียบสงบลมหนาวพัดเอบาบาเข้ากับสายหมอกที่ลอยรอบตัวบรรยากาศทั้งหมดทำให้ผู้คนรู้สึกเหมือนได้ชำระล้างหัวใจเต็มไปด้วยความสงบและศรัทธา หลายคนที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าช่วงเวลานี้ เหมือนปาฏิหาริย์ที่ซาปามอบให้กับเราถ้าคุณมีโอกาสมาเวียดนามอย่าพลาดที่จะขึ้นมายืนบนยอดแฟนซีปังในยามพระอาทิตย์ตก เพราะภาพของเจ้าแม่กวนอิมท่ามกลางท้องฟ้ายามเย็นจะกลายเป็นความทรงจำที่คุณจะไม่มีวันลืม